วัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา DIY แกนพัดลมนะครับ จะมาใส่แกนพัดลมของฮาตาริ 18 นิ้วนะครับ นี่นะครับผมซื้อมาเป็นชุดเลยนะครับ นี่ แกนก็มีขนาด 9 มิลนะครับ ผมจะมาใส่ฮาตาริ 18 นิ้วนะครับ นี่นะครับ มีทั้งชุดเลยนะครับ อันนี้เป็นแกนแบบมีร่องนะครับ นี่จะมีร่องอยู่ตรงนี้2ร่องนะครับ นี่นะครับ เราไปใส่กันเลยนะครับ นี่นะครับเป็นฮาตาริเครื่องนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เดิมเป็นลูกปืนนะครับที่ผมใส่ไว้นะครับ พอดีลูกปืนมันหลวมนะครับ มันจะมีเสียงหอนนะครับ ตอนเราเปิดนะครับ แล้วผมจะกลับมาใส่บูทเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ผมก็ทำการรื้อพัดลมนะครับ รื้อชิ้นส่วนออกนะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะทำการ ตอกสลักใบนะครับ สลักใบพัดนะครับ ต้องตอกตัวนี้ออกด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นมันจะดึงแกนออกไม่ได้นะครับ นี่นะครับ สลักเก็บไว้ดีๆนะครับ ทำการตัดสาย cable tie ที่รัดไว้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำการ mark ไว้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับถอด capa ออกนะครับ cap run นะครับ แล้วก็เหล็กถ่วงนะครับ ถ้าไม่ใส่เหล็กถ่วงข้างหน้ามันจะหนักนะครับ แล้วก็ถอด แกนสายออกนะครับ นี่นะครับ ทำการงัดออกเลยนะครับ แกนสาย จากนั้นนะครับเราก็จะถอดเฟืองสายออกนะครับ นี่ จะมีน็อตอยู่2ตัว นี่นะครับ จากนั้นนะครับผมจะทำการไขน็อต4ตัวนี้ออกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ดึงฝาครอบออกมานะครับเขาเรียกกะโหลกมันนะครับ นี่นะครับ ลูกปืนนะครับ รู้สึกว่าลูกปืนมันจะหลวมแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะดึงออกมาให้ดูนะครับ ลูกปืนนะครับ นี่มันหลวมกับแกนนะครับ เวลาเปิดจะมีเสียงหอนนะครับ นี่นะครับ มันหลวมนะครับ เพราะว่ามันจะต้องติดกับแกนนะครับ มันถึงจะไม่มีเสียงนะครับ น่าจะเป็นที่แกนด้วยแล้วก็ลูกปืนด้วยนะครับ แกนก็สึกนิดหน่อยนะครับ นะครับนี่นะครับเป็นลักษณะของแกนกับลูกปืนมันหลวมนะครับ ทำให้มีเสียงหอนนะครับ นี่นะครับแกนก็กินไม่ลึกเท่าไหร่นะครับผมจะใช้แกนเดิมนะครับนี่ ถ้าเราจะเปลี่ยนแกนเราก็ต้องตอกออกนะครับ นี่นะครับ แกนที่มีร่องนะครับมันจะมีแหวนอยู่นะครับนี่ มันจะมีแหวนล็อก ไม่ต้องใส่บูทเยอะนะครับ นี่นะครับแกนตัวใหม่นะครับ นี่นะครับ ซื้อมานะครับเขาจัดไว้เป็นชุดเลยนะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็นแกนที่มีร่องนะครับ เอาไว้ใส่สลักแหวนนะครับเราจะไม่ต้องใส่บูทเยอะนะครับ นี่คือแผ่นซับน้ำมันนะครับ จะทำให้บูทไม่ร้อนนะครับเราจะหยอดน้ำมันใส่ เป็นสักกลาดนะครับคล้ายๆสักกลาดนะครับ อันนี้คือแหวนล็อกบูทนะครับดำๆนี่นะครับบูทขนาด9มิลนะครับ ใส่18 นิ้วนี้จะ9มิลนะครับ นี่นะครับบูทยางเก่านะครับ ผมจะทำการงัดออกนะครับเพื่อไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ติดไว้อย่างแน่นหนาเลยนะครับผมอัดซิลิโคนเข้าไปด้วยนะครับ นี่นะครับถ้าใส่ลูกปืนเข้าไปมันแน่นดีอยู่นะครับไม่ขยับเขยื้อนนะครับนี่ แต่ว่ารูลูกปืนกับแกนมันหลวมนะครับทำให้เกิดเสียงนะครับเวลาเราเปิดจะมีเสียงหอนวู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 นะครับ นี่นะครับผมจะทำการเอา บูทยางเก่าออกนะครับเพื่อผมจะใส่ ไอ แผ่นซับน้ำมันเข้าไปนะครับเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับซิลิโคนนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดเป้านะครับ ตรงนี้นะครับ เอาคราบกาวคราบอะไรออกให้หมดนะครับ เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับนี่เราก็จะใส่แผ่นซับน้ำมันเข้าไปนะครับ เพื่อเราจะหยอดน้ำมันให้เปียกนะครับ ไม่ให้บูทมันร้อนนะครับแล้วเราก็จะใส่บูทเข้าไปนะครับ นี่นะครับมันจะมีทางใส่อยู่นะครับ ใส่เข้าไปมันจะเข้าร่องนี้พอดีเลยนะครับนี่ เข้ารูนั้นพอดีเลย นี่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใส่แหวนล็อก บูทนะครับ นี่นะครับ มันจะหลวมหน่อยนะครับเพราะว่าตัวเดิมมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ตัวเดิมมันก็หายไปแล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการล็อกใหม่อีกนะครับ จะใช้ไขควงนะครับตอกสกัดทำขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับหลวมนะครับตัวเดิมมันนะครับรอยเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะนำไขควงแบนนะครับนี่เป็นไขควงตอกนะครับ เอามาตอกทำที่ล็อกใหม่เลยนะครับนี่เราตอกได้นะครับแต่อย่าตอกแรงเกินไปเพราะว่า อาจจะทำให้กะโหลกแตกได้นะครับนี่ครับ ต้อง ใช้น้ำหนักพอประมาณนะครับต้องใช้ฝีมือหน่อยนะครับ นี่นะครับเราก็จะตอกขึ้นมาใหม่เลยนะครับนี่ตัวเดิมผมขูดออกเรียบหมดแล้วนะครับ นี่นะครับผมก็จะตอกให้มันรอบเลยนะครับ เพื่อจะเป็นที่ล็อกใหม่นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ สวยไหมล่ะครับนี่ แต่เราก็เผื่อไว้เอาไว้รอบหน้าอีกนะครับถ้าเผื่อบูชมันชำรุดเราก็จะได้แกะออกแล้วเราก็จะทำการตอกใหม่อีกนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมจะทำการหยอดน้ำมันหล่อลื่นนะครับน้ำมันจักรนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้แหละเป็นสาเหตุทำให้ พัดลมร้อนแล้วก็ฟิวขาดนะครับเพราะว่าน้ำมันตัวนี้มันแห้งนะครับ แผ่นซับน้ำมันมัน ผุพังไปมันก็ร้อนนะครับ ทำให้ไม่มีน้ำมันหลงเหลืออยู่นะครับ ทำให้บูชติดแล้วก็ร้อนแล้วก็ฟิวขาดนะครับ นี่นะครับ ตัวเดิมนะครับแกนเดิมก็ยังใช้ได้นะครับเพราะว่า กินยังไม่ลึกนะครับ แกนที่ซื้อมาเราก็เก็บไว้เป็นอะไหล่ครั้งต่อไปนะครับ นี่นะครับ เมื่ออีกฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมา อีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็จะต้องทำเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ นี่นะครับ ตอนดึงออกระวังสายขาดนะครับ นี่ สายขดลวดอาจขาดได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ชำนาญก็ไปตัดตรงสวิตช์นะครับ แล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ ดึงสายออกมาเลยนะครับ แล้วเราก็จะต่อสวิตช์ใหม่นะครับ เราก็สอดเข้าไปแล้วก็ ทำการบัดกรี สวิตช์ที่เราตัดสายออกนะครับ ใหม่เลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ต้องตัดสายนะครับ เพราะว่า เคยทำมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราแกะบูทยางออกแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ คราบซิลิโคนนะครับ เราก็จะใส่แผ่นซับน้ำมันเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็จะใส่บูทนะครับ นี่ แล้วเราก็จะใส่ แหวนล็อกบูทนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้มันก็ ยังมีตัวล็อกอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ลูกบล็อกเบอร์ 22 นะครับ ทำการล็อกเลยนะครับ ตอกเข้าไปนะครับ มันจะพอดีเลยนะครับ ไม่ต้องตอกแรงมากนะครับ เดี๋ยวกะโหลกมันจะแตกนะ เราก็ตรวจเช็คว่า แหวนเข้าดีหรือเปล่านะครับ เมื่อแหวนเข้าไปในล็อกแล้วเราก็จะทำการ ตอกล็อกใหม่เลยนะครับ เหมือนที่เราทำ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เราก็ตอกไปเรื่อยให้รอบเลยนะครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับ เราก็ตอกสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะครับ นี่ แต่อย่าตอกแรงนะครับ อาจจะทำให้ กะโหลกของมอเตอร์แตกได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นอลูมิเนียมกรอบๆยังไงไม่รู้นะครับ แล้วผมก็จะทำการหยอดน้ำมันนะครับ น้ำมันหล่อลื่นนะครับ จากนั้นผมก็ใส่ ขดลวดเข้าไปนะครับ นี่ เราก็ใส่ให้ตรงที่เรา mark ไว้นะครับ จะได้ใส่ง่ายนะครับ เราก็ mark ไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ เราจะได้หันถูกว่าสายมันออกข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับ ถ้าเราใส่ผิดอาจจะพัดลมอาจจะหมุนกลับด้านได้ นี่นะครับ เมื่อเราใส่สนิทดีแล้วนะครับ เราก็โยกดูนะครับว่า มันมี ความฟรีหรือว่า อันนี้เยอะไปหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ตัวนี้มันเยอะไปนะครับ นี่ อาจจะทำให้พัดลมไม่หมุนนะครับ ถ้า มันมีการฟรีเยอะเกินไปนะครับ เราก็จะเอามาใส่แหวนนะครับ ใส่แหวนเพิ่มนะครับ ใส่แหวนทางด้านหน้านะครับ เพราะว่า ข้างหน้ามันโผล่ลงไปนะครับ มันโผล่ออกไปเยอะนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะใส่ไปตัวหนึ่งก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วผมก็จะใส่ แหวนน้ำมันนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นแหวนลื่นนะครับนี่ นี่นะครับแหวนลื่นนะครับ ตัวนี้มันเป็นแหวนอะไรสักอย่างแหวนน้ำมันหรือเปล่า จะทำให้พัดลมเราหมุนลื่นนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะมาเช็คดูอีกว่า มันจะห่างเยอะไหมนะครับ ถ้ามันห่างเยอะก็ใส่แหวนเพิ่มไปอีกนะครับ มันจะ หลวมได้ประมาณสัก3 มิลนะครับ อันนี้นะครับ นี่ก็ยังเยอะอยู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาใส่2อันเลยนะครับ มันเป็นแหวน9มิลนะครับ มันจะไม่ใช่8มิลนะครับ2 14 16นี่จะเป็น8มิลนะครับ แกนนะครับ เราจะต้องมีแหวน9มิลด้วยนะครับ นี่นะครับ ใส่2อันเลยนะครับ แล้วก็มาเช็คดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า ใส่ฝาครอบเข้าไปนะครับ นี่ให้ตรงที่เรามาร์กไว้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็โยกดูนะครับ นี่นะครับ น่าจะได้นะครับ นี่ไม่เยอะนะครับ นี่ นิดเดียวนะครับ ระยะฟรีก็ประมาณสัก3 มิลนะครับ นี่นะครับ จากนั้นก็ใส่น็อตยึด4ตัวเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการไขให้แน่นนะครับ แล้วเราก็จะไปเปิดลองกันเลยนะครับว่าจะหมุนหรือเปล่านะครับ จะมีเสียงดังหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เมื่อล็อกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการเคาะๆนะครับ แล้วก็หมุนดูว่าลื่นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ถ้ามันยังฝืดอยู่เราก็เคาะๆแล้วก็อัดน็อตเข้าไปแล้วก็หมุนดูอีกรอบนะครับ เราจะไปลองเปิดดูเลยนะครับ เสียบไฟเลยนะครับ ว่ามอเตอร์จะหมุนหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ หมุนแล้วนะครับ เงียบกริบนะครับ นี่เยี่ยมนะครับ ต่อไปเราก็จะตอกสลักนะครับ ตัวนี้อย่าลืมนะครับ ต้องใส่สลักก่อนทุกครั้งนะครับ ถ้าเราใส่ประกอบไปแล้วมันจะใส่ยากหน่อยนะครับ นี่นะครับ ใส่ให้ตรงกลางนะครับ เพื่อจะล็อกกับใบนะครับ ล็อกกับใบพัด จากนั้นนะครับนำ cable tie มารัดสายไว้นะครับ นี่นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะใส่ชุดเฟืองสายเข้าไปนะครับ เฟืองสายนะครับ นี่ มีน็อตอยู่2ตัวนะครับ แล้วก็จะใส่เหล็กถ่วงแล้วก็ capacitor นะครับ หรือว่า cap run นะครับ 18 นิ้วก็จะใช้ 1.8 ไมโครนะครับ ทนไฟได้ 400 โวลต์นะครับ ไฟบ้านเรา 250 โวลต์ 400 โวลต์นี่สบายเลยนะครับ แล้วก็รัดสายให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัด cable tie ออกนะครับ แล้วก็ใส่แกนสายนะครับ นี่จะมีน็อตยึดอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ จากนั้นนะครับก็ใส่ที่ล็อกตะแกรงครับ ตามลำดับที่เราถอดออกนะครับ ใส่อุปกรณ์ที่เราถอดออกให้ครบนะครับ นี่นะครับไขน็อตยึด4ตัวนะครับ แล้วเราก็จะใส่ฝาครอบเข้าไปนะครับ แล้วก็ยึดน็อตตรงท้าย1ตัวนะครับ นี่แล้วก็น็อตกดสายนะครับ กดให้สายนะครับ นี่ เราก็จะใส่ตะแกรงเข้าไปนะครับ แล้วก็ล็อกให้แน่นนะครับ ใส่ใบพัดเข้าไปนะครับ ล็อกให้แน่น แล้วก็ใส่ฝาครอบนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ นี่ แล้วเราก็จะไปเปิดดูนะครับว่าเย็นฉ่ำหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เราก็จะเปลี่ยนลูกปืนมาเป็นบูชเปลี่ยนบูชไปเป็นลูกปืนสลับกันนะครับ อันนี้เราเอาลูกปืนออกแล้วเราเอาบูชใส่นะครับ ก็ใช้ได้นะครับลมแรงเงียบนะครับ นี่นะครับ เรากลับมาใช้บูชเหมือนเดิมก็ได้นะครับ นี่ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ